ครับ สวัสดีครับ ครับผมจากเพจไม้มงคลลิ้นมังกรนะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ว่าผมบอกไปว่าจะมีกล่องละ100ตอนนี้ก็หมดโควต้าแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ กำลังให้คนแพ็คอยู่ นะครับ ก็ มีผู้ทำตาม กติกาของเรา ก็ได้ไป5ท่านนะครับ ก็5ท่านก็เดี๋ยวก็ รอรับได้นะครับ ก็นี่นะครับเราแพ็ค ก็ไหนเปิดกล่องหนึ่งจะมีสักประมาณกี่ต้นไม่รู้ เดี๋ยวต้องให้คนแพ็คดูก่อนครับ ก็ประมาณเยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวไปนับกันเอาเอง ก็ให้ ผู้ ที่ทำตามกติกาของเรา ไปนับกันเอาเองแต่คืออันนี้เราก็ต้องแพ็คไว้ คือแพ็คไว้วันนี้ได้เลยครับแล้วก็อาจจะส่งพรุ่งนี้ เพราะต้นไม้ลิ้นมังกรไม่ต้องห่วงว่า มันจะแห้ง มันจะตาย มันกลัวอย่างเดียวคือน้ำ <laughs> คือน้ำเยอะเน่าตายแน่นอนครับ ฮะ แต่ถ้าเกิดแห้งไม่ตายครับอยู่เป็นเดือนก็ไม่ตาย นะครับ ก็เหมือนที่เรา อาจจะมีที่ว่า ไว้เตรียมส่งลูกค้าเตรียมอะไร ก็มีครับ ตอนนี้เราก็ให้ดูไปก่อนนะครับ พอดีวันนี้เป็นวันทำงาน พักเที่ยงก็เลย มาถ่ายหน่อยนี่นะครับที่เขาเตรียมไว้ข้างนอก นะครับอันนี้เดี๋ยวเราไปดูกัน นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าคนแพ็คเนี่ยเตรียมไว้ให้ เยอะขนาดไหนโอ้โห อันนี้เขาก็อาจจะเตรียมไว้นะครับ อันนี้เตรียมไว้สำหรับ ผู้ทำตามกติกา5ท่าน นะครับ ก็คือทางสวนเราเนี่ย ก็มีต้นไม้หลายแบบหลายรูปแบบนะครับ มีทั้งฟิโล มีทั้งลิ้นมังกรอันนี้หญ้าเยอะไปหน่อย หญ้าเยอะหญ้าเยอะ <laughs> หญ้าเยอะเพราะเราไม่ได้ใส่ยา คือ สวนนี้ปลอดสารพิษนะครับ บอกเลยต้นไม้สวยๆไม่ต้องมาหาที่ผมผมไม่มี ของผมมีแต่ ต้นไม้ปลอดสารพิษ ไม่สวยเน้นก่อนเลยว่าของผมไม่สวย ใครจะว่ายังไงลาม่ายังไงผมไม่สน ฮะ เพราะผมขายถูกอยู่แล้ว เพื่อความปลอดภัยในชีวิต เราอย่าไปยุ่งกับยา นะครับ ก็อาจจะมี อันนี้เราแค่ดูนี่ครับ คนแพ็คกำลังแพ็คอยู่ ลูกน้องไม่ช่วยเลยลูกน้องไปนอนนู่นแล้ว <laughs> นี่นะครับก็คือ ของผมขึ้นอยู่กับคนแพ็คนะครับ ผมทำอะไรไม่ได้ผมไม่มีหน้าที่ตัดสินใจ คือคนแพ็คจัดยังไงก็ไปอย่างนั้นนะครับ ฮะ บอกจะมาเน้นกับผมว่าขอสวยๆขอนู่นขอนี่ขอนั่น ไม่ได้ <laughs> เพราะผมมีกติกากฎกติกาของผมไว้แล้ว ก็อ่าน กันหน่อยแต่เยอะคือเรา ทำความเข้าใจกันตั้งแต่ต้นก่อนซื้อขายดีกว่า นะครับจะได้ไม่มีปัญหาภายหลัง คือเคลียร์กันให้เข้าใจก่อนที่ว่า ไม่ใช่บอกว่าสวยว่าดีว่าหรูอย่างนั้น แล้วพอลูกค้ารับไปก็ ไม่ได้ตามต้องการก็อาจจะ เขาเรียก ไม่สบายใจทั้งสองฝ่ายนะครับ อันนี้เราก็มีตัวด่างก็มีนะครับเนี่ย มีตัวด่างจะเป็น นะครับ นี่นะครับหน่อดูอยู่ในดงหญ้าเลย นะครับ23251นะครับ รู้สึกแล้วก็จะมีซามูไรมั้งครับ ซามูไรด่าง นี่ซามูไรด่างนะครับ